กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแพรก็ยังอยู่บ้านอยู่เนาะ <laughs> มื้ออื่นพู้นแหละพี่น้อง สาวแพรจั่งสิลงกรุงเทพฯเนาะพี่น้อง เพราะว่ายังเฮ็ดเวียกอยู่ในเฮือนบ่แล้วเนาะพี่น้อง ก็ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นประมาณตอนเย็นๆพู้นแหละจั่งสิได้ลงกรุงเทพฯ มื้อนี้ก็สิได้พาทาแม่ไปเมือนาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้สาวแพรน่ะสิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ซึ่งก็เป็นเฮือนที่หาด้วยเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองหั้นแหละเนาะ แล้วก็เอามาทาสีเฮือนหากันแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าข้างในยังบ่ทันได้ใส่เพดาน เพราะว่ายังบ่ทันได้มีเงินเนาะพี่น้อง งบเบิดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวสาวแพรก็สิรีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเงินที่เอาไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯอะเนาะ ได้ส่ำใดแล้ว มาสร้างเฮือน <laughs> ก็สิยาวคือรถทัวร์แหน่ เพราะว่าทรงบ่คือบ้านคือเมืองเขานะพี่น้อง ตามไปเบิ่งไปชมเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นเฮือนที่สาวแพรไปหาเงินอยู่ฝั่งไทยมาสร้างบ้านอยู่ลาวนี่แหละเนาะพี่น้อง <coughs> ด้านหน้า ข้างหน้านี่แต่ก่อนจะเป็นทางดินแดงเด้พี่น้อง เป็นทางหมากขี้หิน บัดทีนี้ชาวบ้านเขาเจ้าก็พากันมาเฮ็ดเนาะ มาเฮ็ดทางให้เป็นทางคอนกรีตไป เฮ็ดกันเองนี่แหละเนาะพี่น้อง พากันเฮ็ดกันเอง นั่นก็สิเยอะเลยไปก็สิเป็นชลประทานเนาะพี่น้อง มันหกแน่เนาะ เพราะว่าบ่ได้อยู่เฮือน ต้นไม้ต้นตอกก็ยังบ่ได้มีเวลาถางเลยเนาะพี่น้อง เต็มอยู่ต้นไม้ต้นตอก หก มีแต่หญ้า นี่ก็จะเป็นข้างหน้าเนาะทุกคน เป็นข้างหน้า ด้านข้างๆนี่ก็จะหกแน่ เพราะว่านี่ข้างๆนี่ก็จะมีพื้นที่อยู่ แต่ว่าเหลือบ่หลายเนาะ ก็เจาะเข้าไป ยังบ่ทันได้กวาดเฮือนอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่มีเวลา พาทาแม่ไปหาหมอ มาแบบช่วงแบบเร่งรีบเนาะ สาวแพรมาช่วงแบบเร่งรีบ แต่ก่อนน่ะ หาเงิน แต่ก่อนน่ะ สาวแพรก็สิเฮ็ดงานบ้านเนาะ เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านแล้วก็เอามาก่อ ก็ยังบ่ทันได้ทาสีดอกพี่น้องเอ้ย ก็ยังบ่ทันได้ทาสี ก่อแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว ยังบ่ได้ทันทาสี ทีนี้ก็กลับมาอยู่บ้านเนาะ ได้ประมาณ 2 ปี มันแบบหาเงินบ่ค่อยได้แน่เนาะ หาเงินบ่ค่อยได้ สาวแพรก็เลยกลับลงไปเฮ็ดงานอีก ซึ่งตอนนั้นกลับไปก็ไปเฮ็ดงานสวนหั้นแหละพี่น้อง ไปเฮ็ดงานสวน สาวแพรก็ได้มามุงข้างหน้าเนาะพี่น้อง มุงข้างหน้าแล้วก็ซื้อสีมาทาเนาะ ตอนนั้นนะ ไปเฮ็ดงานสวนน่ะ ก็ได้เอาดินเข้าเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดได้ประมาณ 8 เดือนนี่แหละเนาะ 8 เดือนก็ได้มุงหลังคา แล้วก็สีทาบ้านเนาะ แล้วก็ได้เอาดินเข้าหั้นนะ ก็บ่ได้หลายหยังเนาะพี่น้อง เพราะว่าหาเงินแบบมันช่วงเร่งรีบ พอเวลาฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นนะพี่น้อง แต่กี้สาวแพรไปเฮ็ดนั้นยังบ่ทันได้มีเสาไฟเข้าเฮือนดอก เพราะว่าก็ยังบ่ทันได้มีเงินนี่แหละเนาะทุกคน ทางนี่ก็ยังเป็นทางดินแดง ทีนี้เขาเจ้าก็ซอยกันเฮ็ด นี่ก็ได้มาซื้อดินเนาะพี่น้อง ซื้อดินเข้าก็ได้หลายเติบ ดินก็ปลูกเฮือนก็ยังได้อีกหลังหนึ่งพู้นเด้ <coughs> คันเฮ็ดเป็นร้านค้าเนาะพี่น้อง ก็ได้อีกเป็นหลังหนึ่ง มันก็สิเป็นทรงยาวนี่ <laughs> ตอนแรกน่ะ คิดว่าสิเป็นทรงคือของอาเพิ่น เฒ่าพ่อจักเพิ่นเฮ็ดแนวใดเนาะ เพิ่นเป็นคนออกแบบ ผู้ลูกก็หาเงินเนาะพี่น้อง ทรงพู้นยาวพี่น้องเอ้ย <laughs> ปานรถทัวร์ คันบ่เกาะออกไปอีกก็ โอ้ย ยาวอีกพี่น้องเอ้ย ไม้กันสั่นข้อยก็อยากเบิดเลย จักเฒ่าแม่ลาวมาเฮ็ดหยังเนาะ เฮ็ดเรื่อยๆหั้นนะ เป็นประตูเข้าไปนี่พี่น้อง โอ้ย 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 ข้างในเนาะพี่น้อง พื้นที่ก็สิกว้างแหน่นิดนึง อันนี้จะเป็นข้างหน้าบ้านนี่แหละ อันนี้ทาสีนี่สาวแพรบ่ได้จ้างช่างเลยพี่น้อง <laughs> เป็นแฟนน้องสาวเพิ่นเป็นคนไทยหั้นแหละ เพิ่นมาออกแบบสีทาให้ มาบ่ได้จ้างช่างหยังดอก หาเงินได้ส่ำใดก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าสิเฮ็ดหลายๆก็บ่ได้หลาย เพราะว่าเงินเฮามันหาบ่ทันเด้ บัดทีนี้สาวแพรก็ลงไปเมื่อกี้นี่ว่าสิได้รถเนาะ ว่าสิหาเงินซื้อรถ ถ้าแม่บัดเป็นก่อน ก็เลยได้จกเงินตัวนั้นมาเบิดเลยพี่น้องเอ้ย จนเบิด จั่งซี้ อันนี้ก็เป็นรถเนาะ นี่ก็รถหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงคือกันพี่น้องเอ้ย รถนี่ก็ได้ เป็นเงินที่หาจากกรุงเทพฯเบิดเนาะ ไปเฮ็ดงานตั้งแต่อายุ 12 ปีเนาะพี่น้อง ตั้งแต่อายุ 12 ปี มาสร้างเฮือนแล้วก็ซื้อรถ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สาวแพรนะ มีรถแล้วก็มีเฮือนมีงัวบ่เท่านั้น <laughs> บ่ได้ได้หลาย ไปเฮ็ดงาน 10 ปลายปีหั้นนะ นี่จะเป็นข้างในเนาะพี่น้อง ห้องน้ำนี่นะ นี่จะเป็นข้างในห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะเป็นสองห้องเนาะพี่น้อง ห้องอาบห้องหนึ่ง ห้องถ่ายห้องหนึ่ง ยังบ่ทันได้แล้วเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าสีห้องน้ำก็ยังทาบ่แล้ว เพราะว่ามาช่วงนั้นรีบ อิหยังก็รีบ อันนี้ก็จะเป็นเฮือนครัวก็สิฮกๆ เพราะว่าถ้าแม่ลาวอยู่กับหลานลาว น่าจะเป็นตู้ซักผ้าเนาะพี่น้อง ข้างในนี่ก็ฮกอีกพี่น้องเอ้ย นี่จะเป็นข้างใน หลานสาวนอนนี่ ไม้กันสั่นข้อยก็ได้เรื่องขนาดพี่น้องเอ้ย ຮົກເດ້ຂ້າງໃນພີ່ນ້ອງ ຮົກໆ. ກໍຈະມີຫ້ອງນອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງນອນ ກໍຂ້າງໜ້າກໍຈະເປັນໜ້າທີວີເນາະທຸກຄົນ ໜ້າທີວີ. ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອນຫ້ອງໃຫຍ່ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຫ້ອງໃຫຍ່ ຈະມີຕູ້ໃສ່ທີ່ນອນຂອງເຖົ້າແມ່ເພິ່ນເດ້ ໃສ່ໝອນໃສ່ອີ່ຫຍັງຫັ້ນເນາະ. ຄົນບ້ານເຮົາເຂົາເຈົ້າກໍຊິມີໝອນມີຫຍັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພິ່ນກໍຊິນອນໃນນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນຕຽງນ້ອງສາວ ເວລານ້ອງສາວມາເພິ່ນກໍນອນນີ້ ເວລານ້ອງສາວເພິ່ນມາເພິ່ນກໍຊິນອນໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຂ້າງໃນກໍຊິກວ້າງໆ ປະມານນີ້ແຫຼະ. ເຮືອນຍາວເນາະ ເຮັດແນວໃດ <laughs> ຊົງເພິ່ນເຮັດເຮືອນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄມ້ກັນສັ່ນຂ້ອຍກໍແບັດເບິດ ໃຊ້ກໍບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ່າຍຫຍັງກໍຍາກ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຈະມີຫຼັກຈັກເສົາດອກ ຫົກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ເປັນເງິນທີ່ແບບຫາຈາກກຸງເທບລ້ວນໆເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເງິນຫາຈາກຢູ່ບ້ານຫຼືວ່າຢູ່ໃສເລີຍ ຫາມາຈາກນ້ຳພັກນ້ຳແຮງທີ່ຢູ່ກຸງເທບໂດຍສະເພາະ. ນີ້ຈະເປັນເຮືອນເກົ່າເຖົ້າແມ່ເພິ່ນ ແຕ່ວ່າເພິ່ນທຸບເນາະພີ່ນ້ອງ ທຸບເພາະວ່າປວກຂຶ້ນ ລາວທຸບປວກຂຶ້ນເນາະ ລາວກໍເລີຍທຸບ ທຸບລະລູກເຂີຍລາວລະໄປເຮັດຢູ່ນາໃຫ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລາວຢາກຢູ່ນານະ. ນີ້ຈະເປັນດ້ານຫຼັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ສີກໍຍັງ ທາຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວດອກປະຕູພີ່ນ້ອງ ສີປະຕູຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ເງິນເບິດຊະກ່ອນ <laughs> ກໍຍັງເຮັດຫຍັງກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວດອກ ງົບເບິດຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຈະເປັນດ້ານຫຼັງຫ້ອງນ້ຳກໍຍັງບໍ່ທັນທາສີ ກໍຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ. ສາວແພລະເສຍດາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເສຍດາຍເດີ່ນໂຕນີ້ນີ້ ເຂົາເຈົ້າເຈົ້າຂາຍ 25,000 ຊ່ວງນັ້ນ ຊ່ວງ 2 ປີ 25,000 ສາວແພແບບບໍ່ມີເງິນເນາະພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ແຕ່ວ່າຫາກມີລະດັບ 5-6 ພັນນະ ມັນບໍ່ພໍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເສຍດາຍຢູ່ 25,000 ບໍ່ໄດ້ຊື້ເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຈະເປັນເລົ້າເຖົ້າແມ່ລາວເນາະ. ນີ້ເປັນເດີ່ນ ເດີ່ນເຮືອນເກົ່າ ກໍຈະເປັນເດີ່ນຂອງເຖົ້າແມ່ເບິດນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຍາວນີ້ກໍເປັນເດີ່ນເຖົ້າແມ່ເບິດນີ້ ເດີ່ນລາວເບິດນີ້ ກວ້າງຂຶ້ນໄປນີ້ ກໍປຸກເຮືອນໄດ້ອີກຫຼັງໜຶ່ງ ເພາະວ່າຟ້າວຊື້ເນາະ ເພາະວ່າຄັນບໍ່ຊື້ເພິ່ນກະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຫັ້ນນະ. ມີເງິນກໍເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ມີເງິນມັນກໍຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ຈ່າຍ ຄັນມີເງິນ ຄັນເປັນເງິນອີ່ຫຍັງກໍເບິດ. <laughs> ຄັນເຮົາແບບບໍ່ມີເງິນຕິດໂຕດີເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຫຍັງອີກ ບໍ່ມີເປັນຫຍັງ. ອັນນີ້ແບບລົງໄປເມື່ອກີ້ນີ້ປີໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ໄດ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ແຕ່ເອົາມາປົວແມ່ເບິດເລີຍ.
<coughs> นี่ก็เป็นรถ ตอนแรกสาวแพรก็ซื้อเวฟมะพร้าว ซึ่งกะเวฟ 100 เวฟอีหยังนี่แหละ อยู่ไทย อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้นว่าเวฟมะพร้าวเนาะทุกคน ซื้อ มันเปลืองน้ำมัน สาวแพรก็เลยตัดสินใจซื้อเวฟนี่เนาะ เขาเจ้าเอามาจากไทยเลยนี่นะ บ่ได้เปลืองน้ำมัน ขี่แบบ ขี่จนเมื่อยก็บ่เปลืองน้ำมันเนาะพี่น้อง แต่ว่าเริ่มเก่าแล้ว เพราะว่าเจ้าของบ่ได้อยู่เฮือน <laughs> ขี่แบบบ่ได้รักษานะเนาะ นี่จะเป็นห้องน้ำ ด้านหลังนะต้นมะพร้าวสาวแพร อันนั้นก็เป็นเล้าแล้วเนาะ คันม้างเล้าออกเดิ่นก็สิเหลือหลายอยู่พี่น้อง นี่ เดิ่นเหลือหลายเติบ ก็บ่ขายเลยเนาะ เขาเจ้าถามซื้อก็บ่ขาย เพราะว่าเฮาเก็บไว้แบบอนาคตข้างหน้าเฮาแนมบ่เห็นหั้นนะพี่น้อง จักสิเป็นแนวใด นี่ก็เป็นเดิ่นมูลเพิ่นเนาะ เดิ่นมูลของตั้งแต่พ่อหั้นแหละ พ่อเพิ่นก็เฮ็ดเฮือนใส่ในนี้ แต่ว่าทีนี้ลาวก็เลยตัดสินใจม้างออกเนาะ ม้างออกเพราะว่ามันปลวกขึ้นแล้ว ลาวก็ไปเฮ็ดอยู่นาหั้นนะ เอาไว้ก็บ่มีไผอยู่ เพราะว่าเฮือนสาวแพรก็บ่มีไผอยู่ มีแต่เฒ่าแม่กับหลานอยู่เนาะ บัดสาวแพรลงกรุงเทพฯก็บ่มีไผอยู่เลยหั้นนะ ก็มื้ออื่นพู้นแหละเนาะพี่น้อง ขึ้นรถ เพราะว่าเจ้านายก็ถามอยู่ <laughs> ทรงก็บ่ได้งามดอกพี่น้องเอ้ย ยาวปานหางว่าว <laughs> ยาวอีหลีพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง คันถืกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแพรวาสาวลาวนำแหน่เด้อพี่น้อง สาวแพรกะถ่ายคลิปตามบ้านไป เพราะว่าถ่ายซ้ำได้ลงกรุงเทพฯเนาะ เพราะหยัง คันสิแบบอยู่เฮ็ดคลิปอีหลีกะ มันกะสิอยู่บ่ได้เนาะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อนี่แบบแพงๆ แต่ก่อนรุ่นตั้งแต่สาวแพรมานี่กะ ค่าใช้จ่ายแบบ อย่างเฮาซื้อหมี่นะพี่น้อง ถุงละ 5,000 เดี๋ยวนี้ถุงละ 15,000 ละ โอ้ อีหยังก็ขึ้นไปเบิด อยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยแบบ ถ้าแม่ไคแน่กะให้ลาวอยู่ไปก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> โอเคเนาะ สาวแพรก็ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย